สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่อง poommanee baandin 6 วิธีและ 1 ข้อดีในการก่อผนังด้วยอิฐดินดิบค่ะ EP 10 แล้วค่ะ บ้านดินสมประสงค์ฟาร์มค่ะ วิธีที่ 1 ขั้นตอนการก่อย่ำดินโดยใช้ส่วนผสมเดียวกันกับที่เราทำอิฐดินดิบนั่นแหละค่ะ แต่ว่าให้เหลวกว่าเราก็ใส่น้ำเยอะกว่า ดินก่อเนี่ยค่ะจะช่วยเชื่อมอิฐแต่ละก้อนให้เข้าด้วยกันค่ะ คล้ายๆกับเราก่ออิฐมอญด้วยปูนประมาณนั้นค่ะ วิธีที่ 2นำดินที่ย่ำแล้วค่ะมาลาดบนฐาน ให้ตรงกึ่งกลางค่ะ ผนัง ตรงขอบพอดีนะคะ เพื่อที่จะวางอิฐลงไปค่ะ แต่ละก้อนนะคะ แล้วก็เพื่อให้เขายังไงคะไม่เกิดช่องว่างระหว่างอิฐแต่ละชั้นค่ะ ข้อที่ 3 ก็ เอาดินโปะที่หัวอิฐก่อนที่จะวางอิฐก้อนถัดไปนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ลักษณะของการวางอิฐก็เหมือนการก่ออิฐธรรมดาทั่วไปค่ะ คือแต่ละชั้นจะวาง สลับกันค่ะ อิฐสลับกันไปแบบนี้อย่างที่เห็นนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ควรตั้งวงกบประตู ก่อนที่จะเริ่มก่ออิฐ ใช่ค่ะ และก่ออิฐถึงระดับก็จะมีการวางวงกบหน้าต่าง อันนี้ก็ได้วางไว้แล้วนะคะ ก่อมาแล้วก็วางตั้งวงกบหน้าต่างไว้ให้ครบทุกบานก่อนนะคะ ก่อนที่ทำอิฐดินดิบก้อนต่อไปในชั้นต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะเหนือประตูหรือหน้าต่างควรมีไม้แผ่นกว้างประมาณ 20 เซนติเมตรเป็นไม้หรือเป็นเหล็กก็ได้นะคะ วางเป็นทับหลังจะช่วยให้ก่ออิฐดินดิบได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะมาข้อดีกันบ้างค่ะ ก็ข้อดีในการก่อสร้างด้วยอิฐดินดิบแบบนี้นะคะ สร้างได้เร็วค่ะ เห็นไหมคะ สร้างได้เร็ว ผนังแห้งเร็ว นี่แหละค่ะ เมื่อก่อเสร็จแล้วสามารถฉาบได้ทันทีค่ะ เราสามารถลูบฉาบไปได้เลยนะคะ โอ้ข้อแนะนำนิดนึงนะคะเวลาก่อด้วยอิฐดินดิบนะคะ อย่าก่อสูงมากเกินไปนะคะ ทยอยก่อเหมือนเมื่อกี้เนี่ยประมาณ 5 ก้อนนะคะ แล้วก็วนไปยังค่ะ วนก่อไปเรื่อยๆ อย่าไปก่อขึ้นไปทีเดียวค่ะ อิฐดินเขายังไม่ได้เซ็ตตัวค่ะ อาจจะพังลงมาได้นะคะ อันนี้คือแนะนำไว้ก่อนนะคะ ค่อยๆเขาเซ็ตตัวค่ะ ก่อแล้วก็วนกลับมาอีกทีหนึ่งค่ะ งานเหล็กก็ค่อยๆทยอยไปนะคะ เดี๋ยวมาฟังเจ้าของฟาร์ม present หน่อยค่ะ
กลัวฝนตกครับ ล้อมผ้า ก็เดี๋ยวจะเกิดการเสียหายนะครับ ก็พยายามล้อมให้มากที่สุด เพราะว่า พายุฤดูร้อนนี่ก็ หนักหนาเอาการเหมือนกัน ก่อน่าจะครึ่งแล้วนะครับก่อ ส่วนหัวหมีก็ ยังไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าเกินความสามารถอยู่เดี๋ยวขอ ตัวช่วยหน่อย เดี๋ยวหาตัวช่วยก่อน เกินความสามารถ นี่เป็นการล้อม ผ้านะครับเพราะกลัวฝนตก ทั้งนอกทั้งใน นะครับ ทั้งนอกทั้งในเลย โอเคครับ
ค่ะสรุปค่ะ บ้านดินสร้างไม่ยากนะคะ ใส่ใจในรายละเอียดเทคนิควิธีการค่ะ แล้วก็จะได้บ้านดินที่ อยู่ดินอยู่ดีค่ะ อุณหภูมิเหมาะสมในการอยู่อาศัยค่ะ ค่ะ เอาไว้เดี๋ยวแม่เหน่งอัปเดตความคืบหน้าให้ดูอีกทีนึงนะคะ บ้านดินสมประสงค์ฟาร์มค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่า จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะยังไงอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจแม่เหน่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ